อ่ะที่ ทำไมอูนถึงเชียร์อาร์เซนอลนะเกมเมื่อคืนนี้
ก็
เหตุผลเดียวกันไหม
จริงๆเหตุผลเดียวที่มีนะตอนนี้นะคือไม่อยากให้อาร์เตต้าไป
คือ โอ้เหมือนกันเลย
แค่นั้น
ผมก็ชอบอาร์เตต้าเราก็เชียร์เหมือนเชียร์ทีมไม่ได้แชมป์อะเนาะ
ใช่ค่ะ
นะลิเวอร์พูลเขาแชมป์เก่ามาก่อนนะไม่ได้เกี่ยวกับว่าเป็นทีมอาริอะไรนะเพราะผมเนี่ยสำหรับผมเนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยอาริอันดับหนึ่งของผมตั้งแต่ยุคมาร์ตินคีโอเลยแต่ว่าก็อยากนั่นน่ะอารมณ์เดียวกับ
ไม่เกี่ยวอืม อ๋ออ๋อฮะ <laughs>
คุณอูนเลยว่าอยากเห็นอาร์เตต้าเป็นแชมป์อะ
ค่ะ
แต่ก็สุดท้ายลิเวอร์พูลเขามีวิธีในการเป็นผู้ชนะจริงๆนะ
อันเนี้ยเหมือนเป็นการวัดความเขี้ยวของอาร์เนอร์สล็อตละ
โอ้โห โอ้ใช่ฮะ3 เกมเลยครับ
คือ ในเวลาที่ทีมยังไม่มีจุดลงตัวอย่างที่ควรจะเป็นเพราะว่าเสริมเยอะเสริมหลายตำแหน่งใช่ไหมคะแล้วก็อย่างบางคนอะอย่างฟลอเรนเวียสอย่างเงี้ยบางคนก็คาดหวังว่าเขาน่าจะมาแล้วสร้างความแตกต่างได้ดีกว่านี้
โอ้ใช่ใช่ ครับ ครับ อืม
แต่เราเข้าใจนะว่าก็ต้องให้เวลาเขาหน่อยคือจะไปมองแค่เรื่องของค่าตัวสูงไม่ได้คือทักษะความสามารถพรสวรรค์เนี่ยเขามีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าการที่มาตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ทุกคนในทีมอ่ะ
ใช่ฮะ โอ้ฉลาดมาก ใช่
จะทันกัน
ถูกก็ดูโยเคเลสสิ ถูกไหม
อ๋อกลุ่มขมับเลยท่านี้นี่คือ
นะ
<laughs> ไม่ได้ใช้แล้วโยเคเลส
แล้วก็ไปไหนก็โดนโห่เพราะว่าบุคลิกเขาชัดไง
ค่ะ
ใช่ไหมค่าดีจงดีใจแต่ว่าผมว่าเขายังไม่เต็มร้อยแหละดูจริงๆเพราะว่ามีปัญหากับประธานสโมสรของทีมเก่าถูกปะ
อืม ค่ะ
ก็เลยแบบไม่มี pre-season เลยนะครับก็สุดท้ายแล้วเป็นลิเวอร์พูลนะครับชนะไป1-0นะครับตัดสินกันด้วยลูกฟรีคิกของโดมินิก
อือหือ
โซบอสไลโอ้โหเกือบ30หลานะครับ ก็ไม่แปลกใจเพราะว่าตอนไลฟ์สิกที่
ค่ะ
PPTV ถ่ายประจำอ่ะยิงประจำคือเท้าหนักมากตู้มหายเลยนะครับ
ก็มีคน
สวยมาก
มีแฟนลิเวอร์พูลบางส่วนบอกว่าต้องขอบคุณพ่อหนุ่มที่ตอนนี้ไปสวมเบอร์ 12 <laughs> ขอบคุณที่ bye bye ไปแล้วทำให้ได้เห็นฟรีคิกสวยๆของโซบอสไลสักที
แน่ เป็นแบ็คขวาที่ยิงฟรีคิกดีที่สุดในประวัติศาสตร์
อ๋อ
แฟนลิเวอร์พูลเขาบอกแบบนั้นอ๋อลืมไปแล้วนะฮะโอ้แต่ก็สุดยอดจริงครับโอ้เล่นตำแหน่งจำเป็นนะครับเจอกับมาร์ติเนลลี่ทั้งเกมแล้วก็เอาได้อยู่นะ
โอเค <laughs> ค่ะ ยิงสวยมากนะคะ
สวยจริงๆ
น้ำหนักทุกอย่างลงตัวหมดเลย แล้วก็อีกคนหนึ่งที่ต้องชมนอกจากโซบอสไลเนี่ยจะเป็นเคอร์เคส
ครับ
เมื่อวานนี้เคอร์เคสเอาอยู่หมด
โอ้ดีจริงๆครับ ใช่ฮะดีมากๆคือจริงๆความเร็วเป็นรองนะเจอกับโนนี่มาดูเอเก้นะ
ค่ะ
อ่ะไปดูหลังเกมกันดีกว่าหลายคนบอกโอ้โหมาร์ติเนลลี่เล่นแบบนี้ในกองหน้าก็ลำบากมากเลยเพราะว่าส่งช้านะ
อือหือ ค่ะ ค่ะ
วนไปวนมานะครับอาร์เนอร์สล็อต บอกฟรีคิก
อืม
เป็นตัวชี้ขาด
ค่ะ เพราะอาร์เนอร์สล็อตเขาพูดมาตลอดนะคะว่าอาร์เซนอลเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากๆ ไม่ใช่แค่อาร์เนอร์ด้วยซ้ำนะอย่างโมซาลาห์เองก็พูดว่าอาร์เซนอลคือทีมเต็งสำหรับฤดูกาลนี้นะคะ
ใช่เมื่อวานนี้นะ
แล้วก็ความแสบนะสำหรับเกมเมื่อคืน คือโดยปกติแล้วเนี่ยอาร์เซนอลจะขึ้นชื่อเรื่องของ set piece เรื่องของลูกตั้งเตะ
อ่า
แต่กลายเป็นว่าเมื่อคืนแทบจะใช้จุดแข็งตรงนี้ทำอะไรลิเวอร์พูลไม่ได้ แล้วก็มาโดนประตูจากจุดแข็งของตัวเองด้วยซ้ำก็คือลูกตั้งเตะที่สวยงามมากๆของโซบอสไลนะคะซึ่ง
ป้องกันดีจริง ใช่ ใช่ครับ
อาร์เนอ สล็อตก็บอกว่าการที่ลิเวอร์พูลชนะทีมอย่างอาร์เซนอลได้เนี่ยนะคะก็ถือว่าอาร์เซนอลเป็นทีมที่ดีแล้วก็แข็งแกร่งมากๆการเอาชนะอาร์เซนอลได้นั้นเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากค่ะอย่างที่เห็นในช่วงท้ายซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเดี๋ยวคงจะได้รู้กันนะในปีนี้อีกครั้งหนึ่งว่าความสำคัญของเกมในช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ยมันจะเข้มข้นขนาดไหน
อืม อืม
อาร์เซนอลเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องของลูกตั้งเตะอยู่แล้วและอย่างเกมเมื่อคืนเองก็ได้ลูกเตะมุมมากกว่านะคะน่าจะได้9ครั้งนะจากที่อาร์เนอร์สล็อตพูด
เยอะมาก ครับครึ่งแรก 6-0น่ะ
อืม
ลิเวอร์พูลไม่ได้เลย
ค่ะ
แต่ว่าป้องกันดีครับลูกกลางอากาศป้องกันดีมาก
ค่ะ เหมือนเขาพูดว่าเขาอะเจองานหนักกับการตั้งรับลูกตั้งเตะตั้งแต่เกมกับนิวคาสเซิล
อืม
แล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่ถ้าเทียบกับปีที่ผ่านมาลิเวอร์พูลมักจะทำได้ไม่ค่อยดีอย่างที่ควรจะเป็นแต่จาก2เกมนี้คือจากเกมกับนิวคาสเซิลแล้วก็เกมกับอาร์เซนอลเนี่ยถือว่าพัฒนาขึ้นมาก
อ่า ครับ ใช่ครับ
ในเรื่องของการตั้งรับลูกตั้งเตะ
ฟานไดค์เก่งอ่ะ
อืม
ตะโกนตลอดเวลาเขา control น้องๆดีมาก
ค่ะ
นะครับ
อือหืออ่ะ
ก็ชนะไปนะครับส่วนโดมินิก
อือหือ
โซบอสไล
ค่ะ
บอกฟรีคิกเนี่ยไม่ได้ยิงระยะนี้มานานมากแล้วนะ
อืม
คือเขาเสี่ยงขอลองยิงเต็มข้อนะครับจริงๆมันเป็นแบบเหลี่ยมข้างเท้าด้านในด้วยนะ
ค่ะ
กึ่งๆนะครับถ้าลองไปดูภาพช้านะครับแต่ว่าโซโบก็บอกปกติจะยิงระยะที่มันใกล้กว่านี้
ค่ะ
มีซ้อมบ้าง
อืม
แต่ว่าเลือกที่จะยิงแรงนะครับแล้วสุดท้ายมันก็เป็นประตูก็เชื่อว่านักบอลนะครับมันนาที 83 แล้วครับก่อนหน้าที่โซโบจะยิงครับ มีอาร์เซนอลน่ะเดคันไลท์ขอลองกดอ่ะแล้วแบบขึ้นอัฒจันทร์ไปไหนก็ไม่รู้เหมือนเกมมันสูสีมากนะครับก็ต้องตัดสินด้วยลูกแบบนี้นะครับแล้วก็โซบอสไลยังบอกนะครับว่ารายาเนี่ยเป็นโกที่แบบชอบพุ่งหลังบอลก็เรียกได้ว่าพุ่งตามบอลนะแต่ว่าเขาเป็นโกที่ไวมากถ้าไม่ยิง
อืม ค่ะ
เบียดเสาอ่ะคือโอกาสที่จะเข้ายากมาก
ก็คือทำการบ้านมาแล้วครับนะ
ประมาณนั้นแต่ว่าทางฝั่งอาร์เตต้าก็ออกมายอมรับนะหลังจากที่พ่ายแพ้นะครับคือแกก็บอกว่าแกเสียดายมากๆเลยครับ
ค่ะ
มันเป็นเกมที่ดีมากแทบจะตลอด 90 นาทีที่ผลัดกันครองบอลนะครับแต่ว่าความผิดพลาดส่วนบุคคลครับมันก็เลยทำให้เป็นที่มาของความพ่ายแพ้ในเกมนี้นะครับแล้วก็นักเตะบาดเจ็บด้วยครับเพียงแค่ไม่ถึง 5 นาทีนะครับซาลิบาก็เจ็บนะครับต้องใช้
อืม
ดาวรุ่งอย่างโมสกิล่าครับที่เซ็นมาจากบาเลนเซียลงมาเนี่ยฮะนี่คือจุดหนึ่งในจุดเปลี่ยนเลยนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าเปรียบเป็นซาลิบาก็เหมือนฟานไดของลิเวอร์พูลครับ ไม่เพียงเท่านั้นครับโอเดกาดที่ตอนแรกคิดว่าไหวก็เป็นสำรอง
อืม
นะครับก็เลยต้องสลับนักบอลลงมานะครับเป็นอาการเดิมเหมือนกับปีก่อนๆเลยครับนี่ฮะหลังเกมก็เดินกระเพกคือเหมือนไม่ได้มีอะไรเลยนะครับกับการปะทะนะครับแต่สุดท้ายเขา
ค่ะ
เจ็บแล้วก็ต้องเล่นต่อไม่ไหวเลยนะครับฮาแวร์ตก็ยังไม่ดีนะครับ <laughs> เนี่ยครับปัญหาเดิมยังดีที่เข้าสู่ FIFA Week
ค่ะ
นะครับ
ก็อย่างซาลิบาเนี่ยจริงๆมีอาการตั้งแต่ตอนช่วง warm up แต่ว่าฝืนคิดว่าตัวเองไหว
ครับ
สุดท้ายไม่ไหวจริงๆนะ แล้วก็ต้องลงมาได้แค่
ใช่
5 นาทีเท่านั้นเองนะคะ กลายเป็นว่าก็โดนวิจารณ์ประมาณนึงเหมือนกันนะว่าถ้าสมมติว่ามีอาการตั้งแต่ช่วง warm up อะทำไมไม่ตัดสินใจเปลี่ยนไปเลย เพราะว่ามันเสียโควต้าเปลี่ยนตัว
ใช่ครับนี่ฮะภาพตอน pre-match เนาะ
ค่ะ
โหเหมือนเมสันเมาส์เลยอะ
อือหือ
เล่น15นาทีบอกฝืนเล่นครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวดูสภาพโอ้วันนี้แฟนอาร์เซนอลเยอะมากเลยครับใน
ค่ะ <chuckles>
live chat ทาง YouTube นะครับคุณบอพิษบอกมอสเคล่าเล่นดีเลยนะครับ
ค่ะ อือหือ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งเมื่อกี้ผมอ่านข้อความบอกถ้าเป็นบอลขาวดำมือหัก
อ่า <laughs> โอ้แต่ว่าเดี๋ยวอัปเดตนิดนึงแล้วกันนะคะสำหรับเรื่องของโกนาเต้แล้วก็
ถ้าใครเคยเล่น ครับ
VS ก่อนที่เราจะไปถึง
อีซัก
Here we go ที่เตรียมจะเป็นสถิติใหม่ของเกาะอังกฤษนะคะมีอาร์เนอ
โอ้เรียบร้อย ครับ
สล็อตนะคะก็ได้อัปเดตอาการของโกนาเต้กับ VS นะว่าที่โดนเปลี่ยนตัวออกเนี่ยไม่ได้มีอะไรน่ากังวลแค่เป็นตะคริวเฉยๆนะคะ
โอ
ซึ่งในกรณีของ
้
VS เนี่ยก็แหมน่าจะต้องรอดูกันอีกสักพักหนึ่งนะคะคือ
ครับ
ความมีของมีอยู่แล้ว แต่ว่ารอดูจุดที่ลงตัวให้เครื่องติดก่อน
ฟอร์เรนเวียใช่ไหมฮะ
ใช่
ถ้าเมื่อวานนะครับในมุมมองผมนะคุณผู้ชมถ้าดูผิวเผินนะจะรู้สึกว่าเฮ้ยจะมีความรู้สึก100 ล้านตลอดเวลาว่าทำไมพลิกเกมไม่ได้มากกว่านี้แต่ถ้ามองไปในรายละเอียดนะนักฟุตบอลคนนี้โคตรฉลาดเลยคุณผู้ชมเห็นไอ้ลูกที่มันมีลูกที่ลิเวอร์พูลยิงเข้าแล้วโดนจับล้ำหน้า
ดูอือฮึ ค่ะ
เขาถ้ามองผิวเผินเหมือนจับบอลกระชอก
อือฮึ
แต่คิดมาแล้วว่ากองหลังอาร์เซนอลจะเข้าติดตัวไว้เขาจับบอลเพื่อเอี้ยวตัวยิงนะ
ค่ะ
คือนักเตะเงี้ยโคตร genius แต่แค่ บอลเร็วของอังกฤษมันทำให้เขาแบบเหมือนไม่มีเวลาคิดอะ
อือฮึ
แล้วก็มีจังหวะจ่ายให้ซาร่าแต่เหมือนยังไม่รู้ใจกันอะไปจ่ายแบบย้อนหลังไว้หน่อยซาร่าก็ต้องจับก่อนยิงไม่ได้อย่างเงี้ย
อืม อืมแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เห็นได้จากอย่างที่พี่ป๊อปพูดเรื่องของรายละเอียดของ VS อะเขาออกบอลแล้วทำให้คนอื่นเล่นง่าย
โหแล้วก็เคลื่อนที่ดีมาก
อืม
แบบหลายช็อตมากที่แบบตันๆอยู่อะวิ่งล่นลงมาแบบนักเตะอาร์เซนอลงง 4-5 คนอะว่าเฮ้ยไอ้นี่มันคิดได้ไงอาจจะเป็นเพราะว่าปืนใหญ่ก็ยังไม่รู้ด้วยว่าเวียตเล่นแบบนี้ไง
ค่ะ
มันเป็นวิธีการเล่นของเขานะครับแต่เชื่อเหลือเกิน ว่าเขาจะเปรี้ยงแน่ๆ
ค่ะ
แม้ว่าประตู assist อาจจะน้อยนะครับก็อาจจะไม่ใช่ตรงนั้นครับแต่ว่ามีคนยิงประตูแล้วนะฮะนี่
อือฮึ อ่ะทีมงาน <laughs> ทีมงานบอกว่าเอา
อยาก
มาที่สถิติ
พูดถึงใช่ไหมครับ
ว่าที่แล้วกันยังไม่ official เนาะ
ก็ here we go ฮะก็ 99%
ว่าที่สถิติ <laughs> 130 ล้านปอนด์ใช่ไหมคะกับอเล็กซานเดอร์อิซักนะคะหลังจากที่ยืดเยื้อกันมานานเหลือเกินแล้วก็เป็นสิ่งที่เราคุยกันมาตลอดนะคะว่ามาน่ะมาแน่แต่ยื้อไว้จนหยดสุดท้ายเพราะว่านิวคาสเซิลเองอ่ะไม่มีทางยอมปล่อยหรอกคือปล่อยโอเคเข้าใจแต่ต้องได้ในตัวเลขที่ต้องการ
โอ้โห ครับ ใช่ ในราคาที่มัน ก็นั้นทั้งใน Sport Corner ครับ ผมได้ฟันธงว่าได้แน่นอน
ค่ะ
คุณนิน่าเขาน่าจะแบ่งรับแบ่งสู้ด้วยความที่เป็นแฟนไงเขาบอกว่ามันน่าจะล่มส่วนวันนั้นไปคุยกันใน
ค่ะ
Final Call ผมก็ยังฟันธงว่าได้แน่นอนคุณซียังถามผมเลยว่าเหตุผลผมว่าผมบอกว่ามีข้อเดียวเลยคือนักเตะมันไม่เล่นและ
อืม
นิวคาสเซิลทำไมจะไม่เอาเงิน100 กว่าล้าน
ค่ะ
แค่นั้นเองครับ และสุดท้ายก็มา
เพราะว่าถ้ามองในมุมตัวเลขจริงๆนะ100
นะ ครับ
กว่าล้านตรงนี้กับการที่ดองอีซักไว้อาจจะได้เรื่องความสะใจแต่การดองไว้นั่นหมายความว่า
ไม่มีประโยชน์นะ
คุณก็ต้องจ่ายค่าเหนื่อยให้นักเตะอยู่ดีนะโดยที่เขาไม่ลงเล่นให้คุณ
ใช่ครับ โอ้โหมันหลายเคสครับคุณผู้ชมคุณอูนว่าที่แบบเนี้ยเอ้ยฉันถ้าแกไม่มาลงเล่นนะฉันจะไม่ขายแกแล้วฉันจะดองแกให้ตายไปข้างเลยสุดท้ายอ่ะผมเห็นมีแค่เคสเดียวคือเอ็มบัปเป้ที่แบบไม่ให้เล่น10เกมจริงๆ
อ๋อ
แต่ว่าสุดท้ายประธานลงมาคุยว่าเอ้ยเล่นก่อนแล้วเดี๋ยวขายอ่ะสัญญากัน
อันนั้น <laughs> อันนั้นไม่ใช่แค่ประธานสโมสรนะประธานาธิบดี
ใช่ไหม มาคุยถูกไหมที่เขาบอกว่าเขาโดนหักหลังแต่นอกนั้นอ่ะเคสของโยเคเลสที่ประธานจะเกลียดสุดท้ายก็ต้องขายเพราะว่า ทำธุรกิจถ้ามันไป อย่างนั้นมันไม่มีประโยชน์ถูกป่ะก็นิวคาสเซิลก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะครับ
ค่ะ อือหือ
ลิเวอร์พูลก็เตรียมตัวครับโอ้โห
ก็
ไม่รู้จะเต็งแค่ไหนแล้วนะ
เอาลิเวอร์พูลเศรษฐีใหม่เรียกว่าเศรษฐีใหม่นะ
เอาลิเวอร์พูล
<laughs> จริงๆก็ไม่น่าจะเป็นเศรษฐีใหม่นะเขามีเงินอยู่แล้วเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะไม่ได้ใช้ซัมเมอร์ละ400
โอ้โห ใช่ครับ
ล้านเหมือนปีนี้
ใช่ฮะ โหแล้วน่าสนุกตรงที่ถ้าพูดจริงๆคือ3นัดที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นแล้วว่าอาร์เนอ สล็อตเก่งจริง คือปีที่แล้วเนี่ยมันมีบอลที่เก่งฤดูกาลเดียวเยอะมาก
ค่ะ
พอ3นัดเนี้ยผมชอบตอนที่ ก่อน ที่จะเข้าห้องก่อนออกจากห้องแต่งตัวเขาไปยืนติวกับคอนเนอร์แบดลีย์
อ่าฮะ
เรารู้เลยว่าโอ้โหกุนซือนี่ มีส่วนสำคัญจริงนะครับ
แต่แล้วหลังๆอะอาร์เน
ก็ยินดีด้วย
สล็อตเองก็มีความแซบในการให้สัมภาษณ์นะ
ก็ต้องแข็งขึ้นนะ
ติดตลกบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยอย่างที่แบบเรื่องตลาดซื้อขายให้ไปดูโรมาโน่ <laughs> เออ
เมื่อวานผมดูอยู่ <laughs> ก็จริงๆต้องถามโรมาโน่นะครับก็ยินดีกับลิเวอร์พูลด้วยนะครับ